สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถ Altis อีกแล้วเช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะกลับมาพบเจอกับเอมี่เพชรยนต์วันนี้เอมี่จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลย คันด้านหน้านี้นะคะเป็นตัว Toyota Altis 1.8G นะคะรุ่นท็อปปี 2012 คันนี้นะคะราคาตั้งขาย 310,000 บาทเท่านั้นค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะบอกเลยว่ารุ่นนี้สเปคนี้ราคานี้นะคะวันนี้มีเข้ามาให้จับจองเพียง 1 คันเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะอยากให้ชมคลิปนี้เลยเพราะว่ารถคันนี้สวยงามมากๆค่ะนะคะเดี๋ยวเราพาลูกค้านะคะไปไล่ชมไล่ดูกันเลยนะว่าคันนี้สวยงามแล้วน่าใช้งานขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็น Altis สีเทานะคะเป็นตัวสีเทาเข้มเลยค่อนข้างสวยงามนะคะตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะกระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้าสีเทาเข้มนะคะตัดกับตัวรถสีเทาอ่อนค่อนข้างสวยงามนะคะไฟตัดหมอกโรงงานมีให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆคันนี้ป้ายทะเบียน1กไก่รจุฬา5245 กรุงเทพมหานครนะคะใครชอบคันนี้ก็แคปมาได้เลยนะคะที่ลิงก์ ID ไลน์ด้านล่างทักมาได้เลยนะคะโทรมาก็ได้นะคะถ้าใครอยากสายด่วนสายตรงโทรมาเลยค่ะ นะคะลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้ทุกจังหวัดนะคะออกรถทุกอาชีพแน่นอนค่ะนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์ใช้ นะคะบอกเลยว่าไมล์เดิมไมล์แท้นะคะคันนี้รถ10 ปี ไมล์วิ่งอยู่ 140,000 โลเท่านั้นค่ะบอกเลยนะคะว่ารถ10 ปีไมล์วิ่งขนาดนี้ค่อนข้างน้อยมากๆค่ะเรามาดูในส่วนของล้อแม็กคันนี้กันค่ะนะคะคันนี้นะคะก็เป็นล้อแม็กอัลลอยนะแม็กเดิมโรงงานสภาพดีนะคะเดี๋ยวปรับสภาพแม็กนิดหน่อยสวยเลยพร้อมยางนะคะปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยยางสภาพดีนะคะใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลนะคะ คันนี้นะคะเป็น 1.8G นะมีชุดแต่งโรงงานให้รอบคันเรียบร้อยนะคะบอกเลยว่าปรับสภาพนิดหน่อยสวยงามน่าใช้พร้อมใช้แน่นอนค่ะนะคะ 1.8G ปี 12 ค่อนข้างหายากเลยนะคะสเปคนี้ วันนี้มีเข้ามาแล้ว1คันนะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะเป็นกระจกมองข้างพับเก็บปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ สวยงามเลยนะพร้อมกันศาสตร์นะคะตรงรุ่นเลยของตัว Altis ทั้ง4บานเลยนะคะ มีฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ เดี๋ยวเราพาชมภายในกันบ้างดีกว่านะสำหรับภายในคันนี้ค่อนข้างสวยงามแล้วก็น่าใช้นะคะคันนี้ก็ภายในเดิมๆเลยนะรถเพิ่งเข้ารอการปรับสภาพนะคะเบาะหนังสีดำเบาะเดิมโรงงานนะคะสภาพดีเลยนะไม่มีร่องรอยการขาดนะอาจจะมียับนิดหน่อยนะแต่ปรับสภาพชงสวยเลยค่ะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัย หุ้มหนังสีดำนะคะมี multifunction นะคะแล้วก็ส่วนหน้าจอนะเดี๋ยวเปิดสตาร์ทให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะเดี๋ยวเข้าไปในรถเลย นะจ๊ะสวยงามนะคะสำหรับในตัวหน้าจอนะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ นี่เลยแอร์ออโต้ เป็นแอร์ออโต้นะคะสวยงามนะเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ ที่เสียบ AUX อยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ สวยงามนะคะ นี่เลยค่ะนะคะก็สามารถเชื่อมโหมดต่างๆได้เลยนะจ๊ะที่หน้าจอตัวนี้นะเป็นรุ่นหนึ่งตัวท็อปนะคะ 1.8G นะคะคอนโซลด้านหน้าเป็นคอนโซลสีดำนะคะสวยงามเลยนะ ใครที่สนใจเนี่ยอยากมาชมอยากมาลองขับนะคะมาได้เลยที่เสรีไทยนะคะมีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ แอร์เย็นนะคะแอร์เย็นมากนะภายในดูดีนะคะตัว 1.8G คันนี้ภายในสวยงามมากๆเลยสำหรับใครที่อยากมาชมรถตัวจริงมาลองขับมาได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ นี่เปิดฝากระโปรงหน้าค่ะ เปิดฝาท้ายนะคะเปิดถังน้ำมัน นะคะสำหรับประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้านะคะกระจกคนขับ1บานปรับออโต้นะคะ ราคา 310,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Altis 1.8G ปี 12 นะคะเป็นท็อปสุดเลยนะของตัว 1.8 นะคะ 1.8G เลย ใครที่สนใจนะคะอยากมาลองชมลองขับมาได้เลยนะคะนี่พี่พักแขนนะคะที่วางแก้วน้ำนะคะ มาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ นี่เลยนะคะด้านท้ายก็เป็นไฟท้าย LED นะคะสัญลักษณ์โลโก้โคราติดโครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะพร้อมคิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถเลยพร้อมช่อง แล้วก็คันนี้นะคะมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยค่ะ สเกิร์ตด้านหลังทรงสปอร์ตสวยงามนะคะเป็นสเกิร์ตแต่งจากโรงงานนะคะสเกิร์ตรอบคันเลยตรงรุ่นของเขานะคะ เดี๋ยวดู ปึ๊บนี่เลยจ้ะสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างใหญ่นะคะกว้างขวางพอสมควรนะคะนี่เลยนะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะคะรถเดิมโรงงานเป็นรถเดิมบ้านนะคะเป็นรถบ้านรถเดิมนะมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะสภาพดีจริงๆ ถาดรองมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเปิดดูด้านล่างพวกยางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงนะคะแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ นี่เลยค่ะนะยางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงมีให้เรียบร้อยนะคะครบนะ คะของเดิมจากตัวรถเลย รอยน็อตตามจุดสำคัญต่างๆนะคะฝาท้ายนะน็อตสภาพดีไม่เคยถูกการถอดนะคะไม่เคยถูกการแกะแงะไขนะคะ ลูกค้าสามารถเอาตัวรถคันนี้นะคะเช็คศูนย์ได้เลยนะคะเอาตัวรถเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะคะว่ารถคันนี้เคยเข้าศูนย์มากี่ครั้งอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่า กรอไม้ทำสีสาดสีกับสีมาหรือเปล่านะคะตรวจสอบได้เลยนะคะ สวยงามนะสปอยเลอร์โรงงานนะคะ 310,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสามารถจับจองได้เลยนะคะในราคานี้นะคะสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง7ปีด้วยกันนะคะถ้าผ่อน7ปีคันนี้ตกอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่ารถผ่อน 5,000 กว่าบาทสเปคเป็น Altis 1.8 เนี่ยค่อนข้างแบบดีมากๆนะคุ้มมากๆนะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะเป็นรถไซส์ใหญ่นะคะขับขี่ ช่วงล่างดีสบายนะคะ Toyota Corolla Altis 1.8G ปี 2012 นะคะท็อปสุดเลยนะคะคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ประมาณ 200,000 โลนะคะ ปึ๊บเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่ง นี่ห้องเครื่องนะคะเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ 1,800 cc เนี่ยเครื่องนิ่งมากลูกค้า ให้ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆเลยนะเครื่องนิ่งมากๆบอกเลยนะคะว่าเดิมทุกจุดแน่นอนไม่มีการกลับสีไม่มีการทำเครื่องมานะคะให้ดูตามน็อตเลยจุดต่างๆ สวยงามมากจริงๆนะสำหรับ Altis 1.8G คันนี้นะคะเดิมโรงงานแน่นอน 100% ค่ะน็อตฝากระโปรงน็อตเบ้าโช้คตามจุดพวกนี้สำคัญมากๆเลยนะเดิมแน่นอนเนี่ย รถสวยนะคันนี้แผ่นกันความร้อนโรงงานสติกเกอร์ตามอกตาปั๊มโตโยต้า เม็ดอาร์คตามจุดต่างๆนะคะสวยงามหมดเลยนะคะไม่มีร่องรอยการชนหนัก แน่นอนนะคะไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอน 100% ค่ะ นี่เลยนะคะพวกหม้อนงหม้อน้ำนะแต้มสีโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะคานหน้าคานเดิมแท้แน่นอน 100% ค่ะนะคะนี่เลยแต้มสีโรงงานยังอยู่เลยอ่ะนะคะด้านในสวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะคะราคา 310,000 บาทเท่านั้นนะคะใครที่สนใจอยากมาลองชมอยากมาลองขับนะคะมาได้เลยที่บริษัท เพชรยนต์ศรีไทยนะคะมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะต่างจังหวัดออกรถได้ทุกจังหวัดนะคะฟรีค่าบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะคะบอกเลยว่าทุกจังหวัดออกได้แล้วนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคันนี้ 1.8G นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 รุ่นท็อปสุดเลยนะคะสำหรับใครที่หารถสเปคนี้ Altis 1.8 สภาพดีๆเดิมทั้งคันติดต่อได้เลยคันนี้แน่นอนนะคะรอเจ้าของอยู่นะคะสำหรับคันนี้นะราคา 310,000 บาทจัดไฟแนนซ์เต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเพียงเดือนละเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทต่อเดือนสำหรับที่ลูกค้าคันไหนสนใจนะคะอยากลอง สอบถามเพิ่มเติมติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์ด้านล่างนะคะทิ้งไว้ให้แล้วด้านล่างใต้คลิปนะคะแล้วก็มีลิงก์ ID Line ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับใครที่นะคะสนใจรีบโทรมาเลยนะ สเปคนี้มี 1 คันเท่านั้นนะคะ ลองชมลองขับได้เลยนะคะใครที่กลัวรถหลุดจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ จองไม่มากนะคะโทรมาได้เลยนะคะสำหรับเบอร์เอมมี่อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ คันนี้นะ 1.8G ปี 12 สีเทานะคะราคา 310,000 บาทเท่านั้นนะคะติดต่อหาเอมมี่นะคะใครสนใจสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ